ครับก็ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงไหม ฝนตกแรงมากครับฝนตกเป็นที่เรียบร้อยลมแรงด้วยนะครับ
นี่คือตัวเออ
เขียนกระมังใกล้ปลาเลย
ไม่ยอมขึ้นจริงๆเนี่ยแต่อย่าอู้
เออ
ไม่ใช่เฮ้ยป่าเลยวะ
ทำไมมันกดงันอะ เห็นขนาดหม้อแล้วก็ขนาดปลาแล้วทำไมดูเหมือนมันจะ ไม่ balance กันเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N ทู โอ Studio นะครับผม แล้วก็ วันนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหนึ่งปีเต็มๆนะครับผม นะครับ ก็ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาตกปลาได้มาทำคลิปแล้วนะครับ ก็ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงหลังจากนี้ไปน่าจะมีคลิปสนุกๆมาให้ได้ชมกันอีกแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมากางเต็นท์ตกปลานะครับ ผมอยู่ที่เขื่อนลำแชะจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเดี๋ยวผมจะ กางเต็นท์บริเวณนี้เลยนะครับ ผมเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกางเต็นท์สักครู่ครับ อ่าครับก็ตอนนี้ผมก็จะทำการตกชิงหลิวตรงนี้นะครับ ผมดูแล้วหมายอะยังไงมันก็ไม่น่าจะได้หรอกถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ผมก็อยากตกเฉยๆเอาบรรยากาศไปงั้นแหละ นะครับ เจอน้ำทั้งทีถือคันเบ็ดมาทั้งทีไม่เอาเหยื่อลงน้ำก็ยังไงอยู่นะ ก็ วันนี้จริงๆตั้งใจจะมาทำคลิปตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ แต่ ด้วยสถานที่ที่มานะครับสถานที่ที่มา และอุปกรณ์ของผมมัน ไปด้วยกันไม่ได้นะครับผม เพราะเป็นงานเขื่อนลมก็แรงนะครับผมมีแต่คันชิงหลิวกับคันเหยื่อปลอมนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หน้าดินผมก็ไม่ได้เอามาเลยเพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยตกหน้าดินนะ นะครับ ไหนจะฝนตกอีกตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับยังไม่มืดนะยังไม่มืดตอนนี้ยังเป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบหกนาทีอยู่เลยนะนี่นะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับยังไม่มืดแต่ฝนมันตกแล้วผมเข้ามาในเต็นท์ เต็นท์มันจะมืดๆหน่อย วันนี้ก็ถือเป็นว่า เปิดประเดิมคลิปคลิปแรกเปลี่ยนคอนเทนต์กลางคันเลยแล้วกันนะ เปลี่ยนคอนเทนต์กลางคันเลยนะครับจากคลิปตกปลาขอเป็นคลิปแคมปิ้งก่อนแล้วกันนะนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะเราจะไปแคมปิ้งแล้วก็ตกปลาหาหมายที่มันดีๆที่มันเหมาะกับอุปกรณ์หรือไม่ก็อาจจะมีการแก้มือกลับมาที่นี่แล้วก็จะถือคันหน้าดินมาทำคลิป ตกปลาทำอาหารกันนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอฝนหยุดผมจะออกไปหาขอซื้อปลาจากชาวบ้านนะเอามาทำอาหารกินกันถือว่าเป็นการมาแคมปิ้งแล้วกันวันนี้นะครับผม นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ฝนหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดู ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับผม นี่นะเห็นไหม โอเค ในเมื่อวันนี้เราตกปลาไม่ได้เราจะไปขอซื้อปลาชาวบ้านมาทำกินกันนะไม่งั้น อดตายกันแน่ๆครับไม่มีอะไรกินนะ ขอซื้อต่อปลาจากตัวหนึ่งครับ
จะไม่เข้าไปหมู่บ้านนะ
หมู่บ้านไหนนะครับ
ทางธรรมประกาศ
ไม่ได้เข้าไปเลยครับ
เนอะ โอ้ เด็กบัตรเราเลย ฮะ โอ
เออ้ แล้วมาเด็กเด็กปลานอก
มาวะ
โอ้นั่น
เด็กปลานอกพื้นที่วะเนี่ย
ลอยเกาะคางมาเลยด้วย
ก็คางอย่างเดียวเนาะไม่ได้ก็ไอ้นั่นเนี่ยน่ะ
โอ้
มันก็คาง
มันมันไหลชนมาเฉย
มันไม่ได้กินล้ำกินโป๊กอะไรหรอกนะ หลบไปหลบมาเจอ
เอาเลยเหรอ โอ้แม่งรุดเลย
โอ้โหไอ้คัน
โอ้
รุดแล้ว
โกงแก่
ยัง
ชาร์จเนี่ย
ยัง
ไปแล้ว
ชาร์จเนี่ย
นั่นต้อง ปลาอะไรวะไม่วิ่งไปกันเลยตะเพียนนี่คือตัวเออ
เดินกระมังใกล้ปลาเลย
ไม่ยอมขึ้นจริงๆเลยโอ้
ไปยัง
เออ
อยู่วัดเดียว
ใหญ่เฮ้ยปลาเลยวะ
ทำไมมันกดงั้นอะ
โอ้มินใหญ่
นินนิน
รับ
และตัวหนึ่งตัวหนึ่งให้เขาไปเลยนะ
โอ้ยลาหา
ตัวหนึ่ง
โอ้ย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 
เอา
โอ้ยกระโดด
ลอยแบ่งเอ้ย
มันรุดตรงขึ้นฝั่งพอดี
เอาเอาคันนี้ไปเลยวะ โอ้งางเลย
เปลี่ยนใหม่ซ้าย
งางเพื่อนมันรุดอีกปากพอดีโอ้บอกว่าอยู่ตั้งเด้อ มันตัวใหญ่ได้ กระตอง ก็ไปกันนะ กระตอกค่ะ ไม่ได้แดกเลย
ท่านหน่อยวะไอ้วะ
นี่นะครับผมเราก็มา ซื้อปลาชาวบ้าน ไปทำกินเอานะเนื่องจากเราตกเองไม่ได้นะครับก็มาซื้อขอซื้อต่อเขาสองตัวนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาตัวเดียวแหละแต่ เขาให้มาสองตัวก็เลยให้เขาไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ถือว่าเป็นค่า ดูแลกันไปนะครับผม ที่เขาก็น้ำใจดีนะเขาก็ชวนแบบเออเนี่ยมา มากางเต็นท์ใกล้ๆกันก็ได้นะมานั่งตกด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ก็ยังว่าของผมมันเยอะจะให้ย้ายตอนนี้ก็คงไม่ไม่ไหวแล้ว นะครับ ได้ปลานิลมาสองตัวนะ เมนู ต้มปลานิลนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำอาหารกัน โอ้ย เดินกลับอีกไกลเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็ จะหุงข้าวนะ ต้องหาอะไรกินละเริ่มค่ำละ นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยผมกล่าวไว้แล้วว่ามันต้องมาเจอฝนแน่ๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เพราะฉะนั้นเรื่องก่อไฟ หมดสิทธิ์ครับ ถือว่าคิดถูกที่เอาเตาปิกนิกมาด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือเตาปิกนิกของผม จะเป็นหม้อหุงข้าวผมนะ ทำไมเหมือน เห็นขนาดหม้อแล้วก็ขนาดปลาแล้วทำไมดูเหมือนมันจะ ไม่ balance กันเลย เดี๋ยวใส่ข้าวสารทีนี้ ข้าวสารผมก็จะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าหุงกินคนเดียวแล้วหม้อมันเล็กด้วยนะครับ ที่เกส ติดแล้วแหละ ระหว่างนี้ผมก็จะไปทำปลารอนะครับผม ไปขอดเกล็ดเดี๋ยวมันจะมืดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เห็นหนทำนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วข้าวก็สุก แฉะด้วยนะ ถ้าหุงต่อก็อาจจะจะแห้งนะครับ แต่ก็โอเค กินได้กินได้ไม่เป็นไรถือว่ากินข้าวต้มนะวันนี้ ธรรมดาแหละคนเคยหุงครั้งแรก แต่เพื่อนผมมีหม้อกับ ไอ้เนี่ยมาแค่ใบเดียว ผมจะเอาข้าวใส่นี่ไว้ แล้วผมจะใช้หม้อต้มปลาต่อนะครับ เมนูวันนี้ก็คือ ต้มยำปลานิล นะครับ เราเตรียมเครื่อง ปรุงมาด้วย นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิปเอาตัวรอดนะ เราทำคลิป ตกปลาทำอาหารเออเพราะฉะนั้น เตรียมมาได้ <laughs> ไม่ผิดกติกา แต่อาจจะไม่ครบนะเครื่องจะไม่ครบผมก็เอามาเท่าที่จะนึกได้นะครับ ใส่ไปก่อนเลย แล้วก็ข่า ข่านี่ก็จะหั่นเป็นสองสามชิ้น ใบมะกรูด ไอสัตว์ไม่ใช่ละ โอเคน้ำเดือดละ ใส่กี่ก้อนดีวะเนี่ย สองก้อนต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือน้ำสองชาม สองก้อน น้ำหนึ่งลิตร ในกระมังกูนี่ไม่น่าจะถึงลิตรแน่ๆก้อนเดียวก็ได้วะ เดี๋ยวมันจะเลยดี <laughs> โอ้ยปันหลินเพื่อนหน่อยละกู มีอะไรใส่ทุกอย่างนะ อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยใส่เพิ่ม ปลาบักฮานี่เห็ดต้มปลาแซ่บเถอะวะ เพิ่มความนัวไปสักหน่อย โดยการ ใส่บักพริก โอเค ซ้ำนี่ละพอ ถ้าจะเข้าค่อยปิดแก๊ส เรียบร้อย สุก ซิมเบิง โอ้ very good ปิดไว้แล้วก็ปิดแก๊ส ทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับ แต่ผมว่าผมจะ อาบน้ำก่อนนะขออนุญาตอาบน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดเราค่อยมากินทีเดียวเลย นะครับนี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผมเราค่อยมากินข้าวพร้อมกันนะ ไปแหละ ครับผมแล้วก็หลังจากที่เราอาบน้ำอาบท่ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็จะมากินข้าวกันเพื่อที่จะได้นอนพักผ่อนกันวันนี้นะครับผม แล้วมาดูกับข้าวของเรานะวันนี้ นี่นี่นี่ให้ดูกับข้าวก่อนเลย เอ้ย นี่ นะครับ กับข้าวสวยร้อนๆวันนี้แค่นี้พอมื้อนี้กินคนเดียวนะครับ บรรยากาศตอนเย็นดีมากดูสิ เห็นไหม นะครับ สุดจัด โหยังร้อนๆอยู่เดี๋ยวรีบกินก่อนดีกว่า อืม ข้าวพอเย็น กลายเป็นว่าพอดีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมชัดๆเลย อืม โคตรฟิน บรรยากาศโคตรได้ สรุปว่าซื้อปลามาสองตัวต้มได้แค่ตัวเดียวนะหม้อมันเล็ก อือหือก็ ก็หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผมผมก็จะขอตัวนอนก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยมากครับทั้งเหนื่อยทั้งสนุกเลยนะครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนก็คือเป็นความคิด ความใฝ่ฝันที่อยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้มานานแล้วนะครับผมแต่ก็ขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็คือวันนี้ไม่ได้ตกปลาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับเนื่องจากสภาวะหมายแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมเอามามัน ไปกันไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมแก้ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะถือคันหน้าดินมาตกด้วยนะครับอาจจะมีคนมาร่วมทริปด้วยนะครับรับรองทริปสนุกกว่านี้อีกแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็คิดซะว่ามาดูแคมปิ้งก่อนละกันนะครับเปิดประเดิมคลิปแรกของปีเนาะนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับผมกะจะ เนี่ยเดินหาตีเลาะขอบ เผื่อจะเจอปลาช่อนนะครับผมอยากลองอยากลองไหนๆมาเขื่อนละก็ลองหาเดินตีเล่นนะครับผมก่อนจะกลับนะครับสำหรับคืนนี้ก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะครับจริงๆมันก็ยังไม่ดึกมากหรอกนะแต่มัน มันเงียบมันเงียบแล้วมันก็เหนื่อยด้วยก็ พักผ่อนจะได้ตื่นแต่เช้านะครับผม เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเช้าพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม